สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน 21 วันปาฏิหาริย์ โควิดเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนจากชีวิต ที่คุ้นเคย เปลี่ยนจากชีวิตที่เราเคยหมกมุ่น หรือจะเป็นชีวิตที่เราดูจะ ดิ้นรน ในสถานการณ์ของ โลก ที่ผ่านมาซึ่งเต็มไปด้วย ชีวิตของคนทำงานของคนที่ ใฝ่ฝันและทะเยอทะยานในการใช้ชีวิตที่ยอดเยี่ยม จนเราไม่รู้ว่า ชีวิต ที่แท้จริง มันก็เหมือนเหรียญ สองด้าน ด้านหนึ่งคือด้านที่เราใช้ชีวิตผ่านมาไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปี แต่มันได้สิ้นสุดลงเมื่อประมาณ 1-2 อาทิตย์ ที่ผ่านมา โลกกำลังชัตดาวน์ลงวิกฤตของไวรัส โควิด -19 ที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาด ทำให้ทุกคนต้องกลับมาใช้ชีวิต ในแบบใหม่คืออยู่กับบ้านทำงานและใช้ชีวิต อยู่กับตัวเอง บางคนอาจจะบอกว่าเป็นการเก็บตัวเพื่อให้โลกชัตดาวน์หรือว่าเพื่อมีการรีบูตใหม่ ในการเริ่มต้น และเรากำลัง ถึงช่วงเวลา ที่เราเรียกว่าการ wake up หรือการตื่นรู้ทาง จิตวิญญาณมันเป็นการตื่นรู้ที่ทำให้ชีวิตของเราไม่เหมือนเดิมและใช้ชีวิตอย่าง ปาฏิหาริย์หรือใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมโดยใช้วิกฤตของ สถานการณ์โควิด ที่กำลังเกิดขึ้นในโลก เป็นจุดเริ่มต้นของการ rebirth ของการ beginning ของการเกิดใหม่ของการเริ่มต้น ที่จะ สั่นสะเทือนอานุภาพของชีวิต ในสถานการณ์ที่ทำให้เราเริ่มต้น ที่จะเข้าสู่วัฒนธรรมใหม่ของโลกมนุษย์ เราทำงานอยู่กับบ้านเราใช้ชีวิตอย่าง ที่เราเรียกว่า ใช้ชีวิตอย่างที่เราคู่ควร หัวข้อของ Day 8 วันนี้ คือหัวข้อของการเข้าถึง หัวใจและความรู้สึกของความเป็นเศรษฐี ซึ่ง เป็น กระบวนการที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ ที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ถ้ามนุษย์คนนั้น ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างนักบวช ไม่ได้ปฏิบัติจิตเป็นนักพรตหรือ เป็นผู้ปฏิบัติการทางศาสนา พวกเขามีความปรารถนาเหมือนกันในชีวิต คือปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จหรือความสุข ซึ่งชีวิตแบบนี้แหละ คือชีวิตของผู้ เลือก ที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ ชีวิตแบบนี้เราเรียกว่าชีวิตของมหาเศรษฐี ของคนที่มั่งคั่งร่ำรวย ของคนที่ อุดมสมบูรณ์และของคนที่เพียบพร้อมไปด้วย ความสำเร็จหรือความโชคดี ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ Day 9 นี้ จะเป็นเรื่องของการตั้งรหัสลับ ของความรู้สึก หรือกระบวนการของ ความรับรู้ของเศรษฐี เศรษฐี คือความลับของชีวิต ของคนที่ค้นพบว่าตัวเอง คู่ควรที่จะมีชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์มีชีวิตอย่างมีความสุข เศรษฐีไม่ได้มีชีวิต เพียงแค่เอาตัวรอด หรือมีชีวิตเพื่อกอบโกยตักตวง หรือดึงดูด ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อครอบครอง เป็นของตัวเอง เท่านั้น แต่เศรษฐีที่แท้จริง คือเศรษฐีที่ร่ำรวย และค้นพบพลังอำนาจของจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง และเศรษฐีที่ค้นพบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของชีวิตและจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งนั้นคือเศรษฐีที่เริ่มต้นจาก ความรู้สึกของความ อิ่มเอมของหัวใจความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องของ ทรัพย์สมบัติหรือเงินทอง ที่เรากำลังดึงดูดหรือกำลังครอบครองแต่ความร่ำรวยที่แท้จริงคือความรู้สึกที่มันไม่เคยบกพร่อง ที่มันไม่เคยรู้สึกขาดแคลน ที่มันไม่เคยรู้สึก ว่าเราไม่มีมัน แต่ความร่ำรวยมันเกิดขึ้นจากก้นบึ้งของดวงวิญญาณดวงนี้ มันเป็นความรู้สึกที่มันกำลัง ผลิบานจากหัวใจของเราต่างหาก ความร่ำรวยที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยขาดแคลนความร่ำรวยที่เรารู้สึกว่าเราแตกต่างจากคนอื่นความร่ำรวยที่เรารู้สึกถึง ชีวิต ที่เราเต็มไปด้วยความ รัก เราร่ำรวยความสุขเราร่ำรวยความดีเราร่ำรวยความเป็นคนมีน้ำใจเรา ร่ำรวยความสุขเป็นคนที่มีความสุข ทั้งหมดนี้คือรากฐานสำคัญ ของการร่ำรวย ในระบบของโลกและจักรวาล มันต้องเริ่มร่ำรวยจาก inner ร่ำรวยจากจิตใต้สำนึกร่ำรวยจากความรู้สึกที่เรามีต่างหาก มหาเศรษฐีที่ ไต่เต้ามาจากคนยากจน คนร่ำรวยที่มีชีวิตจาก อะไรจากอดีตที่ลำเค็ญและสามารถปีนป่ายขึ้นมาเป็นอภิมหาเศรษฐีทั้งโลกทุกๆคนจะมีความรู้สึกเหมือนกัน คือเขาไม่เคยรู้สึกว่าเขาขาดแคลนเขาไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังประสบอยู่ในช่วง ชีวิตที่ผ่านมา คือสิ่งที่มาบล็อกเขามา เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะไปปีนหรือข้ามพ้นมันได้เขากลับเอาชนะอุปสรรคเขากลับ เลือก ที่จะใช้ชีวิตได้เหนือกว่าคนทั่วไปและสุดยอดกว่ามนุษย์ทั้งหมดเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีเขารู้อยู่แล้วว่าเขามีจิตวิญญาณของความร่ำรวย เขารู้อยู่แล้วว่าชีวิตของเขาคือชีวิตที่มันอุดมสมบูรณ์และเพียบพร้อมที่สุด ดังนั้นทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอยู่ มันคือสิ่งที่มารองรับ หัวใจ และจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเขา ดังนั้น ในเดย์ที่ 8 คือพลังของการรู้สึกกลับมารู้สึกกับตัวเองกลับมารู้สึกกับตัวเองกลับมารู้สึกกับตัวเองว่า เราคือมหาเศรษฐีตัวจริง เราคือคนที่มีความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยคนนั้นคนนั้น คนนั้นแหละคือเราคนที่ รู้สึกถึงชีวิต ที่มันยอดเยี่ยมที่สุด ชีวิตที่ไม่เคยรู้สึกว่าเรา ขาดแคลนแต่ชีวิตที่เรารู้สึกว่าเรามีมันมากมาย มันไม่ใช่เรื่องเงินมันไม่ใช่แค่วัตถุ หรือสิ่งของ มันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้แต่มันคือความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในลึกๆในดวงวิญญาณของเราต่างหากว่าเรา มีมันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและเหนือกว่านั้นคือไม่ใช่มีจากการครอบครอง แต่มีจากความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลและธรรมชาติสูงสุดต่างหากเศรษฐีที่แท้จริงทำตัวเป็นคนธรรมดามากมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดไม่ได้ใช้เงินหรือทรัพย์สมบัติที่เขาได้มาหรือมีอยู่เพื่อปรนเปรอตัวเองแต่เขากลับแบ่งปันและมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรือสิ่งที่เขามีอยู่ให้กับผู้คนและโลกอย่างไม่ตนีอย่างไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์ บิล เกตส์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์ หรือใครก็แล้วแต่ มหาเศรษฐีตัวจริงคือ สามารถนำสิ่งที่เขามีอยู่ครอบครองอยู่แล้วก็ปลดปล่อยมันสู่การแบ่งปันและตอนที่เขากำลังสั่นสะเทือนอานุภาพของความสำเร็จความร่ำรวยมันสะท้อนถึงหัวใจของเขาที่มันอุดมสมบูรณ์และยิ่งใหญ่จากภายใน กฎแห่งแรงดึงดูดข้อนี้ จึงได้อธิบายความจริงว่า ความรู้สึก ของความเป็นมหาเศรษฐี มันต้องเริ่มต้น จากความอิ่มเอมและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณมันต้องเริ่มต้นจากจิตวิญญาณที่มันกำลังซาบซ่านและ สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจาก ก้นบึ้งของดวงวิญญาณ ถ้าความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับเราในวินาทีนี้ถ้าการสั่นสะเทือนของหัวใจที่ยิ่งใหญ่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกของเราในขณะนี้ ก็แสดงได้ว่า เรากำลังสัมผัสและรู้สึกถึงความเป็น มหาเศรษฐีหรือคนรวย อย่างแท้จริง และกระบวนการนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรา กลับมารู้สึกกับหัวใจของเราอย่างแท้จริง เราจะทำแบบฝึกหัดด้วยการจูนจิต สั่นสะเทือน สนามพลังของความเป็น เศรษฐี หรือสั่นสะเทือนของความรู้สึกของคนรวย ไปพร้อมๆกันในขณะนี้ เรารู้สึก ได้ถึง หัวใจที่มัน เอิบอิ่ม พลังของความ อุดมสมบูรณ์และความสุขที่มันกำลังแผ่ซ่าน จากหัวใจของเรา ซึ่งมันจะทำให้เรา รองรับ ความสำเร็จ เงินทองทรัพย์สมบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกวัตถุ มันจะถูกดึงดูดเข้ามาเพื่อรองรับ ความสำเร็จและจิตวิญญาณที่คู่ควรของเรา สัมผัสความรู้สึกนี้ครั้งหนึ่งจากการ จูนรหัสลับ 21 วันปาฏิหาริย์โควิดเปลี่ยนชีวิต ในวันที่ 8 นี้เพื่อเชื่อม รหัสลับของ ชีวิตและจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จาก การรับรู้และความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวเรา